ป้าก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ย ป้าก็ขั่วจิ้งหรีดมีแต่โตไข่ๆ หยังวะ จ้ะ หลายๆ เอาจิ้งหรีดมาอ่างพี่น้อง มื้อนี้ ป้าบ่มีแนวอ่างเด้ ป้ามีจิ้งหรีด ป้าก็อ่างจิ้งหรีดละมื้อนี้ กาแฟยังอยู่ห้าซองก็ได้มื้อเดียวพี่น้องเอ้ย กินคือฮ้อนนี่ข่อยนะ จั่งใด เอสทีนี่ก็หาซื้อยากยาก เดี๋ยวนี้กาแฟก็ได้ มาพี่น้อง มาเบิ่งจิ้งหรีดนำป้า โอ้ย กล้องป้าก็ได้ มากินนำกันพี่น้องเอ้ย เอาขั่วแล้วมาผึ่งไว้ซั่นเด้นะ ต้มให้มันแข็งๆ ให้มันสุกๆ ใบเตยบ่มีก็บ่ต้องใส่ ใบบักกูดบ่มีก็บ่ต้องใส่ ตะไคร้บ่มีก็บ่ต้องใส่ ขั่วเกลืออย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ใส่ผงนัวนิดนึงเนาะ รสดีข่อยก็ขิว ข่อยบ่มัก ข่อยมักผงนัว ใส่เกลือพี่น้อง สมัยแต่พ่อแต่แม่เฮาไปหาคนจิ้งหรีด จนเหื่อย้อยดากปอกๆ ซั่วสิได้อะ ซุมื้อบ่ต้องไปหายากพี่น้องเอ้ย เขามีเบอร์โทรให้ อีก เดี๋ยวได้กิน สั่งยามมื้อแลง ได้ยามมื้อเช้า ฮ้ายก็สั่งก๋วยเตี๋ยวก็ยังว่าพี่น้อง ถ้าหมู่เจ้าอยากได้ เดี๋ยวข้อยสิให้เบอร์โทรร้านเขาเจ้า ฟาร์มมันเลยพี่น้อง ข้อยบ่ได้อิหยังดอก ข้อยก็บอกหมู่เจ้าซื้อกันเองโลด ข้อยมาโฆษณาขาย บอกเบอร์ผิด ก็หมู่ในกลุ่มของข้อยน้อยนี่ล่ะ ของยายนี่ล่ะ <laughs> ข้อยน้อย เขาก็เลยโทรมาหา เอาชั่วโมงเดียว สี่ถุงเกลี้ยงออดสอด <laughs> ให้เบอร์โทรผิดเฒ่าผีเป้าว่าซั่นเขาว่า โอ้ย ก็ยายว่ายายเป็นเป้าเนาะ <laughs> ว่าซั่นดอก มา มา มาเอา เจ้าเดียวโทรมาเกลี้ยงออดสอด เบอร์โทรน่ะลงเขาผิด <laughs> เบอร์โทรอันนั้นข้อยยกเลิกไปแล้ว <laughs> ยายป่วง ยายบอกผิดซะแล้วพี่น้อง เขาก็เลยเอามาเบอร์หลักยายซะแล้ว โทรมา <laughs> แม่ใหญ่ทุเรียนไว้ว่าซั่น เจ้าลงเบอร์โทรผิดว่าซั่น <laughs> พอดีมีไลน์กันก็จะมา เขาโทรมาไลน์ของยายซะแล้ว เขาก็เลยได้กิน นางก็เอาไปฟาดซะผู้เดียว <laughs> สี่ถุง เดี๋ยวนี้นางอันเบิดแล้ว ยายสั่งให้อีกแน่เด้อ บาดนี้เจ้านี่พี่น้อง มันสิมีแต่โตแม่เลย เนี่ย มีแต่โตแม่ เดี๋ยวข้อยสิเอาเบอร์โทรของร้านเขาเจ้าลงให้หมู่เจ้าเบิ่งอยู่ดอก คลิปนี้ก็อยากก็ให้หมู่เจ้าโทรไปหาเขาเจ้าเองเด้อพี่น้อง เนี่ยมีแต่โตไข่ๆเลยเนี่ย เนี่ย ไข่ ไข่เบิด โตผู้บ่ค่อยมีพี่น้อง มีแต่โตไข่ๆ เขาเจ้าลงว่า จิ้งหรีดไข่ว่าซั่น โอ้ย บ้านข้อยโตดำๆจั่งซี้ข้อยเอิ้นจิหล่อ <laughs> ไปหาก้นจนเหื่อย้อยดากพุ้นเด้อ นี่บ่แม่นสิได้กินง่ายๆ แต่สมัยยายเป็นเด็กน้อย 50 กว่าปีคืนหลังมาหั้น ยายไปหาก้นนี่ เหื่อย้อยดากอีหลี <laughs> คลิปนี้ก็เท่านี้เนาะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่มาแบ่งน้ำใจมาให้ยายก็ได้ จ้า ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายเรียนด้วยเด้อจ้าพี่น้อง กอดๆ กันเด้อจ้า